สวัสดีค่ะแฟนๆดีดียี่สิบห้าวันนี้แม่นกมีโปร สิบสอง สิบสอง โปรดีฉ่ำมาฝากแฟนๆทุกคนค่ะที่บอกเลยว่าเป็นสินค้าที่ขายดีมากๆครั้งที่แล้วหมดเกลี้ยงครั้งนี้จัดมาสำหรับแฟนๆนะคะ จี เอ็ม ยี่สิบห้า นั่นก็คือนี่เลยค่ะแว่นตา zoom vision ตรงนี้ที่เป็นแว่นขยายไร้มือจับทำให้อะไรช่วยในเรื่องของการมองเห็นเรื่องตัวอักษรฉลากยงฉลากยาพวกส่วนผสมต่างที่มันมองเห็นไม่ค่อยชัดเอ่ยตัวหนังสือเล็กๆที่คุณพ่อคุณแม่คุณตาบางทีนะจะต้องเอาแว่นขยายเนี่ยมานั่งส่องต่อไปนี้ไม่ต้องไปใช้แบบนั้นแล้วจะเล่นไลน์แบบเล่นโซเชียลอะไรก็ไม่ต้องมานั่งกุมมือหรือว่าจะต้องมานั่งสนเข็มร้อยด้ายที่มันยุ่งยากต้องฝากลูกฝากหลานมารอเขาทำต่อไปนี้ไม่ต้องแล้วหมดปัญหาด้วย zoom vision เป็นตัวช่วยสำหรับทุกคนที่ดีไซน์สวยแบบนี้และวันนี้บอกเลยว่าโปรโมชั่นพิเศษซื้อหนึ่งได้ไปถึงสี่ค่ะเพราะว่าโปรโมชั่นวันนี้กับแว่นตา zoom vision ให้ไปถึงสี่อันยังไม่พอเราแถมนะคะคลิปนะคะที่หนีบขาแว่นตรงนี้เพิ่มช่วยในการมองเห็นนะคะเป็นไฟ แอล อี ดี ให้อีกสี่อันยังไม่พอได้กระเป๋าเป้แบบว่าสุดชิคๆให้ไปอีกหนึ่งใบแล้วก็ให้อันนี้ไปค่ะสำหรับโปร สิบสอง สิบสอง นั่นก็คือสร้อยคอทองคำ ยี่สิบสี่ เค อีกหนึ่งเส้นแบบนี้ทั้งหมดนี้จ่ายราคาพิเศษ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทฟังไม่ผิดค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะแบงค์เทามีทอนและส่งฟรีทั่วประเทศรีบโทรมา ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า จำกัดแค่ แปดสิบ เซตเท่านั้นรีบโทรมาจองสิทธิ์กันเลยนะคะรวมถึงดีไซน์อย่างที่เขาบอกน้องบอกเลยนะว่ามันดูแบบว่าทันสมัยใครใส่ก็จะดูเท่และที่สำคัญตรงนี้นะคะทั้งตัวเลนส์และตัวขาแว่นเนี่ยนะคะทำด้วยวัสดุที่เรียกว่าโพลิเมอร์ของแท้คือ ตกไม่แตกแล้วก็มีความแข็งแรงทนทานดังนั้นบางคนคุณพ่ออาจจะรู้สึกว่าหน้าเล็กหรือว่าคุณตาอาจจะหน้ากว้างดังนั้นไม่ต้องห่วงค่ะเพราะอันนี้นะคะสามารถใส่เข้าไปได้ปุ๊บแล้วช่วยทำให้เราเนี่ยมองเห็นอะไรที่เราอยากจะขยายให้มันชัดขึ้นแล้วรวมถึงนะคะตรงนี้ค่ะความแข็งแรงของโพลิเมอร์คือมันยืดหยุ่นได้ดีตกไม่แตกต้องเป็นของแท้ของ zoom vision รวมถึงนะคะในเรื่องประสิทธิภาพในการมองเห็นตรงนี้นะคะคือเขาสามารถนะคะขยายได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ แปลว่าอะไรตัวอักษรต่างๆที่มันเล็กๆที่มันมองไม่เห็นปกติอยู่แบบนี้คือมองทีเราจะต้องมานั่งแบบเพ่งแล้วเพ่งอีกอันนี้เมื่ออยู่ใน zoom vision จะขยายได้ใหญ่จริงๆอย่างที่บอกว่าขยายได้ถึง หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าสองเท่าทำให้อะไรการมองเห็นฉลากยาที่คุณพ่อคุณแม่จะต้องทานทุกเช้าหรือก่อนนอนมองเห็นง่ายด้วยการใส่ zoom vision หรือการสนเข็มร้อยด้ายการทำงานช่างต่างๆที่มันต้องใส่น็อตเล็กๆอย่างเงี้ยที่มันแบบว่ายุ่งยากลำบากต่อไปนี้ใช้ zoom vision นี่แหละในการช่วยทำให้เรามองเห็นได้ง่ายขึ้นหลายคนบอกว่าลูกนกจ๋าลูกนกจ๋าถ้าคุณตาเนี่ยนะใส่แว่นสายตายาวอยู่แล้วไม่เป็นไรจ้าใส่แว่นอันนี้ทับเข้าไปได้เลยและทำงานต่อได้เลยจะตัดแต่งกิ่งต้นมงต้นไม้อะไรเอ่ยแบบเนี้ยทำได้หมดแต่ย้ำว่า เราต้องเป็นเจ้าของในวันนี้จัดไปกับ Zoom Vision นะคะ แว่นขยายไร้มือจับให้ไปสี่อันค่ะ รวมถึงได้คลิปนะคะ ที่เป็นสำหรับติดขาแว่นนะคะ เป็นไฟ แอล อี ดี ให้อีก สี่ ชิ้น กระเป๋าเป้หนึ่งใบ แล้วก็สร้อยคอนะคะ ยี่สิบสี่ เค ให้อีก หนึ่ง เส้นตรงนี้ ทั้งหมดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ส่งฟรีทั่วประเทศรีบโทรมาที่ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ทั้งหมดนี้จะไปส่งให้ที่หน้าบ้าน มีแค่นะคะ แปดสิบ เซตเท่านั้นจริงๆค่ะ และหลายๆคนบอกว่า เอ๊ะ ถ้างานช่างคุณลุงจะออกไปตักแต่งกิ่งไม้โดนแสงแดดได้ไหม ได้ เพราะว่าตรงนี้นะคะ เขากัน ยู วี สี่ร้อย อ่ะ เรามาดู อันนี้เป็นแว่นที่นกพกมาจากบ้าน เราลองมาวัดค่าตรงนี้ นกเอาเครื่องมาวัดให้ดูเลยกับตาว่า ถ้าเป็นแว่นทั่วไป มันจะไม่สามารถกันป้องกันสีรังสี ยู วี ได้ แต่พอมาเปลี่ยนเป็น Zoom Vision ของเราดูนะคะ เน่สี่ร้อยกัน ยู วี สี่ร้อย แปลว่าอะไร งานที่เราต้องออกไปเจอแสงแดด งานที่เราจะต้องบอกว่าไปตัดแต่งกิ่งต้นไม้ แล้วก็จะใช้ตัวนี้ในการใส่ทำให้การมองเห็นได้ง่ายขึ้น แล้วก็ช่วยป้องกัน ยู วี อีกด้วย สะดวกง่ายหลายๆคน นกรู้เนี่ยนะ คุณย่าคุณยายบางคนจะตัดเล็บที่มันลำบากมาก เราต้องรอลูกหลานกว่าเขาจะกลับมากว่าจะเลิกงานบางทีไม่มีเวลา ต่อไปนี้ใช้ Zoom Vision แบบนี้ ใส่เข้าไปปุ๊บ นั่งทำงาน นั่งสนเข็มร้อยได้ อ่านหนังสือพิมพ์ได้อย่างสบายใจมือเราก็ถือข้าวถือของแล้วก็สะดวกรวดเร็วแล้ว และที่สำคัญหลายๆคนบอกว่าลูกนกสี่อันแบบนี้ป้าจะเอา Zoom Vision ไปไว้ตรงไหน ไม่ต้องห่วงค่ะ ดูแฟบดูผงซักฟอกต่างๆแบบนี้ก็สามารถอ่านได้และที่สำคัญนกว่าสั่งเซตเดียวไม่พอเพราะว่าเซตนี้ราคาพิเศษจริงๆสั่งเพิ่มเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับ จริงๆวันนี้จัดเซตไปค่ะกับแว่นตา Zoom Vision แว่นขยายไร้มือจับให้ไปสี่อันเลยยังไม่พอเราได้คลิปนะคะที่จะติดขาแว่นตรงนี้เพิ่มไฟ แอล อี ดี ให้อีกสี่ชิ้นนะคุณผู้ชมค่ะให้กระเป๋าเป้ให้สร้อยคอทองคำหนัก ยี่สิบสี่ เค ตรงนี้ให้อีกหนึ่งเส้นทั้งหมดนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเฉลี่ยชิ้นแล้วนกคิดแล้วเหลือแค่ชิ้นละ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นที่สำคัญส่งฟรีทั่วประเทศเดี๋ยวทีมงานเช็คให้หน่อยนะว่าตอนนี้เหลือกี่เซนแล้วรีบโทรมาก่อนนะคะ ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า เดี๋ยวเราไปส่งให้ที่หน้าบ้านนะไม่ต้องกลัว สิบสองเซตสุดท้ายตายแล้วทำยังไงอุ้ยตายแล้วคุณพ่อคุณแม่ลูกนกบอกเลยว่าตรงนี้ต้องรีบคว้ากับโปรโมชั่นพิเศษเพราะว่าอะไรวันนี้เราจะได้แว่น Zoom Vision แบบนี้สี่อันได้ถึงได้คลิปอย่างที่บอกคลิป แอล อี ดี ตรงนี้หนีบขาแว่นให้อีกสี่อันกระเป๋าเป้หนึ่งใบรวมถึงนะคะสร้อยคอนะคะหนัก ยี่สิบสี่ เค แบบนี้นะคะสวยๆแบบนี้ให้อีกหนึ่งเส้นตรงนี้ทั้งหมด เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นและส่งฟรีทั่วประเทศ ศูนย์ ส อง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ค่ะเล่นไลน์อยู่นะจ๊ะ เล่นไลน์ไปที่ แอท ช็อป จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ทักไปตรงนั้นเดี๋ยวเราไปคุยกัน อย่างที่บอกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ไม่แพงเลยนะสำหรับนก ถ้านกจะซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ นกจะซื้อให้กับคุณลุงคุณป้าที่นกรัก หรือว่าคุณย่าคุณยาย เพราะว่ามันสำคัญและจำเป็นมากจริงๆในการทำอะไร เป็นผู้ช่วยที่ดีให้เรามองเห็นอะไรที่มันเล็กๆ ให้มันใหญ่ขึ้น ให้มันสะดวกขึ้น ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจริงๆ รีบโทรมา ศูนย์ สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า สอง ห้า ส่งฟรีทั่วประเทศย้ำโปรโมชั่นนี้พิเศษจริงๆ สิบสอง สิบสอง ยังไงลูกนกลาไปก่อนนะคะ โทรสั่งให้ทันนะคะ สวัสดีค่ะ